รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Belajar Bahasa Malaysia ครับ
ฟังพูดเข้าท่ามาลายูน่าเรียนค่ะ อยู่กับอิงกี้นิชาค่ะ
และผมครับ ดรชัยวัฒน์มีสันฐานครับ อิงกี้ครับ อิงกี้ชอบไปเที่ยว แล้วเวลาเที่ยวเนี่ย อิงกี้ชอบเดินชอบนั่งรถหรือชอบอะไรมากกว่ากันครับ
อ๋อหมายถึงเวลาไปเที่ยวต่างประเทศใช่ไหมคะอาจารย์จริงๆชอบหมดเลยนะคะปกติเวลาที่ไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยอิงกี้ชอบเดินทางโดยขนส่งสาธารณะของแต่ละที่อย่างเช่นแบบบางเมืองมีรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าใต้ดินก็จะชอบนั่งรถไฟฟ้า
ใช่ครับผม อ่าฮะ ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าบางเมืองไม่มีก็จะเน้นไปที่รถบัสหรือว่ารถเมล์
ครับผม
แล้วก็รถแท็กซี่เดินนี่ก็เดินเยอะมากเลย
อ่าฮะ
ค่ะปกติอาจารย์ชอบเดินทางแล้วเดินทางยังไงคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะพยายามใช้ชีวิตให้เหมือนคนที่ประเทศนั้นมากที่สุดครับ
อ
เดิน
ืม
รถเมล์แล้วก็รถไฟฟ้าเอาตามที่สะดวกครับ เดี๋ยวนี้มีโปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมที่สามารถช่วยให้การเดินทางง่ายขึ้นอะนะครับ แล้วเราสามารถที่จะ search หา แล้วก็ดูว่ามันสามารถที่จะต่อไปแบบไหนได้นะครับ แล้วชอบเดินช้อปปิ้งตาม
อืม
Night Market ไหมครับ
ชอบค่ะอาจารย์จริงๆอ่ะชอบเดินทั้งดูวิถีชีวิตของคนเมืองที่นั่นเลยเพราะว่าเวลาที่เราเดินอ่ะเราก็จะได้เห็นวิถีชีวิตจริงๆที่มันมีความหลากหลายคนที่นั่นชอบทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็น
อ่าฮะ อือฮึ
Night Market นี่คือของโปรดเลยค่ะอาจารย์
อะฮะครับผมก็จริงๆในมาเลเซียเนี่ยครับมีสถานที่ท่องเที่ยวเนาะเยอะแยะมากมายเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดกลางคืนหรือ
ใช่
Night Market แล้วก็มีพวก street art ด้วยครับทั้งปีนังทั้งกัวลาลัมเปอร์เนี่ยถ้าเคยไปหรือว่าเห็นภาพเนี่ยครับเขาก็จะไปถ่ายรูปกับ street art กันเยอะแยะมากมายเลยครับ
โอ้โหคือแสดงว่าจริงๆแล้วคนพื้นเมืองที่มาเลเซียก็คือชอบเดิน
อะฮะ
Night Market เหมือนกันเหรอคะ
ใช่แล้วครับจริงๆ Night Market เนี่ยก็มีเป็นเอ่อประเพณีไม่ใช่ต้องบอกว่าเป็นเป็นเอ่อตลาดดั้งเดิมของคนมาเลเซียอยู่แล้วมีตลาดกลางคืนตลาดเช้าครับแล้วก็อัปเกรดจากตลาดกลางคืนตลาดเช้าที่เป็นวิถีท้องถิ่นนะครับมาให้คน นักท่องเที่ยวครับได้ได้เข้าไปเที่ยวด้วยอ่าฮะ
อื มโอ้โหงั้นวันนี้อาจารย์ต้องพาไปเที่ยวแล้วล่ะค่ะ
อ๋อวันนี้นะครับก็แน่นอนครับว่าต้องไปเที่ยวแน่แต่ว่าเราก่อนจะไปเที่ยวนะครับก็ต้องมารู้ศัพท์เกี่ยวกับการเดินทางกันหน่อยไม่ว่าจะเป็นป้ายรถเมล์นะครับรถเมล์การเดินทางโดยที่มารู้ศัพท์เหล่านี้กันก่อนครับ
เอาเลยค่ะพร้อมแล้วค่ะอาจารย์
ครับผมถ้าอย่างนั้นไปสู่ช่วงต่อไปของเราครับ Perbualan ครับ
สนทนามาเลเซียค่ะ
โอเคครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอิงกี้ครับเรามาเริ่มศัพท์คำแรกนะครับศัพท์คำแรกของเราก็คือ di mana
Di mana
ที่ไหนครับ
ที่ไหน
ใช่แล้วครับ di mana ที่ไหนครับ
Di mana
อันที่สองครับ nombor
โอ้
number ไงครับ
อ๋อ
nombor แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าตัวเลขไหมคะอาจารย์
ใช่แล้วครับ nombor คือตัวเลขครับแต่ออกเสียงไม่ออกว่า number เราออกว่า nombor เมื่อกี้อิงกี้บอกชอบขึ้นรถเมล์นะครับก็ต้องรู้จักคำนี้กันเลยนะครับก็คือคำว่าป้ายรถเมล์ป้ายรถเมล์เนี่ยเราใช้คำว่า
ค่ะ อืม
hentian
Hentian
bus
Bus
bus ก็คือ bus เลยครับแต่ต่างจากภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับถ้าไปที่มาเลเซียเนี่ยเราจะพบว่าไอ้ hentian bus เนี่ย bus เขาจะเขียนด้วยคำว่า บี เอ เอส ครับ
อ้าว
เพราะว่าถ้า บี ยู เอส ที่มาเลจะออกเสียงว่า bus อ่า
Bus อ๋อ
บี เอเอส ออกว่า bus ครับ
อ่า
hentian bus
เฮิน เราออกว่าเตียนหรือว่าเตียนคะ
tian เป็นสระเรียงครับ tian
อ๋อ โอเค
hentian bus
Hentian bus
ครับผมต่อไป
แปลว่าป้ายรถเมล์
ครับผมคำต่อไปนะครับก็คือสะพานลอย สะพานลอยเนี่ยครับในภาษามาเลใช้คำว่า jejantas ครับ
Jejantas
อ่า jejantas แปลว่าสะพานลอยนะครับต่อไปนะครับ
ค่ะ
tunggu
Tunggu
tunggu แปลว่ารอครับ
Tunggu
ใช่แล้วครับ tunggu รอนะอ่า
Tunggu Tunggu
อ่าฮะคำต่อไปนะครับ melintas
Melintas
melintas แปลว่าข้าม jambatan
Jambatan
jambatan เนี่ยแปลว่าสะพานแปลว่า bridge ต่างกันนะครับสะพานลอยก็คือข้ามถนนแต่อันนี้สะพานครับครับโอเคนะครับ
โอ้โห โอเค
ศัพท์เยอะแล้วนะครับก็มาเข้าสู่ในช่วงของการนำศัพท์ไปใช้นะครับบทสนทนาของเรานะครับเริ่มเลยไหมครับ
เริ่มเลยค่ะอาจารย์
เริ่มเลยนะครับผมถามว่า anda
เธอ
Akan จะนะครับ akan แปลว่าจะ pergi ke mana คุณจะไปที่ไหน Anda คุณนะครับ akan จะ pergi ไป pergi ke เนี่ยไปยัง mana ไหน เมื่อกี้ mana นะครับ
อืม
Anda akan pergi ke mana คุณจะไปที่ไหน ถ้าบอกว่าฉันจะไปสนามหลวง จะพูดว่ายังไงครับ
Saya
อ่าฮะ akan
akan
pergi
pergi
ke
ke สนามหลวง
ถูกต้องครับ Saya akan pergi ke สนามหลวง ต่อไปนะครับ Naik bus Naik N A I K naik naik แปลว่าขึ้นนะครับ ขึ้นบัส nombor berapa
อืม Number เท่าไหร่
number เท่าไหร่ถูกต้องเลยครับ Naik bus nombor berapa
อ๋อ อาจารย์แล้วลงเหรอคะ
ลงก็ใช้คำว่า turun ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวมีแน่นอนคำว่าลง
อ๋อ โอเค
ขึ้นไม่ลงไม่ได้ครับ ไม่งั้นเราจะติดอยู่ในรถบัสนะครับเออ
<laughs>
semua nombor semua นี่แปลว่าทั้งหมดเลย
ค่ะ
Semua nombor boleh pergi
อ๋อก็คือทุก
ทุกสายเลย boleh pergi can go ไปได้หมดเลย
หมายเลขทุก สาย Boleh แปลว่า
boleh แปลว่าสามารถ
สามารถ
อ่า boleh pergi
pergi แปลว่าไป
ไปได้ทั้งหมดเลย
อ่า
เมื่อกี้เราถามว่าสนามหลวงไปทางไหนใช่ไหมครับ Semua nombor boleh pergi ทุกเบอร์เลย
Semua nombor
ทุกเบอร์เลยไปได้อ่ะอันนี้ turun di mana turun แปลว่าลงครับ Turun di mana
ลงที่ไหน
ลงที่ไหนถูกต้องครับอ่า
อ่า
Turun di hentian bas
อืม
ลงที่
ป้ายรถเมล์
ป้ายรถเมล์ di Jambatan ปิ่นเกล้า Jambatan แปลว่าสะพาน ปิ่นเกล้าสะพานอะไรครับ
ที่สะพานปิ่นเกล้า
พันปิ่นเกล้า Dan melintas jejantas และก็ข้ามทำไม
และ ก็ข้าม
jejantas สะพานลอยนะครับ
สะพานลอยไป
Turun di hentian bas di Jambatan ปิ่นเกล้า dan melintas jejantas และก็ข้ามสะพานลอยไป
อ๋อ
เวลาถามแล้วต้องบอกว่ายังไงต่อ
Terima kasih ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเห็นไหมครับ อ่ะอันนี้คือหลักเกณฑ์ง่ายๆนะครับ พื้นฐานก่อน Naik bas ขึ้นรถบัส Nombor berapa เบอร์อะไร Turun bas nombor berapa
อืม
ลงจากรถนะครับ
เบอร์อะไร
ที่เออเบอร์อะไร Hentian bas ก็จะเป็น
ป้ายรถเมล์
ป้ายรถเมล์นะครับ ข้ามถนนข้ามอะไรก็ว่ากันไป อันนี้เป็นรายละเอียดสิ่งสำคัญนะครับ ผมว่าเราจะต้องเช็คให้ดีเนาะเวลาเราจะไปที่มาเลเซียว่าเขาใช้เงินสด หรือเขาใช้การ์ด หรือเขาใช้การเดินทางแบบไหน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากพอๆกับการสอบถามและการรู้จักทางเลยครับ
อาจารย์ลองแนะนำหน่อยได้ไหมคะอย่างที่ เค แอล เขาเอ่อกัวลาลัมเปอร์เนี่ยเขามีการใช้จ่ายเงินแบบไหนคะเขาใช้เงินสดไหมหรือว่าเขาเป็น
ครับผม ไม่
cashless แบบประเทศไทย
เป็น cashless ครับ เขาก็จะมีการ์ดเวลาไปถึงครับ เราสามารถจ่ายเอ่อ deposit หรือจ่ายค่า เอ
เหมือน่ฝากเงินเข้าไปในบัตร
อ ฝากเงินเข้าไปใช่ครับแล้วก็ใช้บัตรนะครับ
อ่า
ใช้บัตร ใช้ เอ่อ พาสปอร์ตนะครับ ซื้อเขาเรียกว่า Touch and Go คือแตะแล้วก็ไป
อืม
เราสามารถใช้จ่ายรถไฟฟ้าได้ จ่ายค่าทางด่วนได้ จ่ายค่าอาหาร จ่ายได้ทุกอย่างครับ ถ้าไปถึงปั๊บไปที่สนามบิน แล้วก็สามารถที่จะซื้อบัตร Touch and Go ได้เลย เอ่อ เอาเงินเข้าสัก ร้อย ริงกิตนะครับ ไม่ต้องเติมเยอะ เพราะว่าถ้าหายเนี่ยครับ มันหายไปเลย
เอาเหรออาจารย์
ถ้าใครก็เอาไป touch ได้ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่นิยมเติมเยอะครับ เติมแค่พอใช้ก่อน แล้วก็หมดค่อยเติมใหม่
อ
อืา
มก็ถือว่าเป็นอีกทริคหนึ่งนะคะ
ที่น่าสนใจมากครับ
แต่ของของประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ยังใช้เงินสดกันอยู่เลย
ใช่แล้วครับ
ถ้าเป็นรถเมล์หรือว่ารถบัสนะคะ
ถูกต้องครับ
อ่ะน่าสนใจมากๆนะคะคิดว่าทุกคนน่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้สำหรับการเดินทางโดยที่ขึ้นรถบัสถามว่าสายอะไรขึ้นลงที่ไหนยังไงนะคะ
ใช่แล้ว อือฮึ อะฮะ โอเค เราพูดถึงรถเมล์กันแล้วนะครับ
อ่ะ
ในอีกช่วงหนึ่งของเรานะครับ ช่วงต่อไปก็จะนำพานะครับทุก ๆ คนนะครับ ไปเที่ยวทะเลกันอีกแล้วนะครับ รับชมฟ้าใส น้ำสวย น้ำสวยฟ้าใส เออ ได้เหมือนกันครับ
<laughs>
ใสแบบกิ๊ง ๆ เลยนะครับ
นักท่องเที่ยวก็สวยด้วยค่ะพร้อมแล้วค่ะอาจารย์
อะฮะ อะฮะ สะบัดผมนะครับ แล้วก็ไปชมกันครับ สมัตกันเปอตา มาเลเซียครับ
ปักหมุดแผนที่ดูให้ดีต้องไปโดนค่ะ
ใครชื่นชอบการดำน้ำตื้น เราแนะนำให้ไปปักหมุดที่หมู่เกาะมันตานานีค่ะ สีสันของน้ำทะเลที่นี่เป็นสีฟ้าอ่อน มองด้านบนใสกิ้งเลยล่ะค่ะ ส่วนในทะเลก็มีแนวปะการังสีสันสวยงาม พร้อมกับปลาน้อยใหญ่ที่พร้อมมาทักทายทุกคนค่ะ แต่ถ้าใครไม่ใช่สายดำน้ำตื้นแล้วก็ แนะนำนั่งชิลบนหาดทรายสีขาว หลับตาฟังเสียงคลื่นก็ได้ หรือจะไปล่องเรือในแม่น้ำกาวะกาวะ ชมหิ่งห้อยสองข้างทางก็ได้เช่นกันนะคะ
โอ้โหอาจารย์นึกถึงเพลงเพลงหนึ่งโอ้ทะเลแสนงาม
ครับผม อะฮะ ครับผม
สวยมากค่ะน่าไปดำมากเลยแต่ดำไม่เป็นเหรออาจารย์ <laughs> ต้องไปฝึกก่อน
ครับผม ใช่ครับ ดำไม่เป็นนะครับ ดำบดไปก่อน น้ำค่อยดำทีหลังครับ
<laughs> ต้องต้องไปฝึกไหมอาจารย์
<chuckles> อ่า ต้องไปฝึกครับ ต้องไปฝึก แต่ว่าถ้าเป็น Snorkeling เนี่ยครับ ก็พอจะดำได้ครับ
อืม
คาบที่ดำน้ำ แล้วก็ดำบนผิวน้ำอะครับ ก็น่าสนใจทีเดียวครับ
อืม
แถมยังมีหิ่งห้อยให้รับ ให้ชมกันด้วยนะครับ
โอ้โฮก็คือเหมือนแบบได้ทุกแบบเลยไม่ว่าจะเป็นทะเลสวยน้ำใสหรือว่านั่งฟังเสียงคลื่นหรือไปร่องเรือ
อะฮะ ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
นะชมหิ่งห้อยก็สวยมาก
น่าสนใจมากครับ
นะคะเผื่อเราจะเจอเนื้อคู่ไปรออยู่ที่ <laughs> ต้นลำโพนะคะอะไม่รู้เขามีความเชื่อเหมือนกันไหมอาจารย์
แหม ต้นลำพูใช่แล้วครับ โอเค ก็คล้าย ๆ กันครับ คล้าย ๆ กันแต่ไม่ได้ไม่ได้มีในส่วนของหิ่งห้อยตรงนี้ครับ
อืม อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะคะ
ครับผม
เอาล่ะอาจารย์มาเข้าคำคมดีกว่า ลุ้นมากเลยวันนี้อาจารย์จะ
ใช่ ครับผมกับปรีบาฮาซามาเลเซียครับ
วันนี้
สุภาษิตภาษามาเลเซียวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเอ่อไหนๆก็ไปทะเลนะ มันก็ต้องมีคลื่น แต่คลื่นเนี่ยถอดมาอีกทีจากภาษามาเลนะครับ
อืม
สุภาษิตวันนี้นะครับ เขาบอกว่าครับ Sudah jatuh ditimpa tangga Sudah jatuh เนี่ย sudah แปลว่าแล้วนะครับ jatuh แปลว่าตก timpa tangga คือตกบันไดมาแล้ว ความหมายของมันก็คือได้รับความทุกข์อะครับ อย่างต่อเนื่องเลย
ก็คือเหมือนตกบันไดแล้วตกบันไดอีกอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ใช่ตกบันไดแล้วตกบันไดอีก หล่นแล้วหล่นอีก
อ๋อ
ผีซ้ำด้ำพลอยแบบ
ผีซ้ำด้ำพลอย
เคราะห์ซ้ำกรรมซัดแบบนี้เลย
หรือว่าแบบว่าถ้าเป็นคนที่มูเตลูก็จะบอกว่าแต้มบุญหมด
หมดครับติดลบเลย
นะคะ ติดลบ แต้มบุญติดลบ
ใช่
ต้องไปทำบุญด่วน
ใช่ครับ
นะคะ ก็ถือว่าอ่ะอันเนี้ยเป็นช่วงชีวิตที่ยากลำบากเราก็ต้อง
ยากลำบากมากช่วงนี้
ผ่านไปให้ได้
Sudah jatuh ditimpa ta- เอ่อ ditimpa tangga มากครับ
โอ้โหถ้าใครบอกอย่างนี้คือต้องช่วยดูแลเขาดีๆนะคะ เพราะว่าเขาน่าจะต้องเจออะไรมาหนักมากๆนะคะ
ใช่แล้วครับ ใช่เลย
แต่ว่าเราไม่เราไม่ได้ใช้อันเนี้ยจะดีที่สุดใช่ไหมอาจารย์
ใช่แล้วครับ ขอให้ทุกคนผ่าน แล้วก็ไม่ต้องอยู่ในช่วง Sudah jatuh ditimpa tangga นะครับ
อ่ะไปใช้ชีวิตที่ดีๆกันนะคะแล้วก็ใครมีเวลาว่างก็แวะไปเที่ยวมาเลเซีย
กันดีกว่าใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะเผื่อไว้เปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็จะได้เขาเรียกอะไรนะ พอได้เปลี่ยนบรรยากาศอะเหตุการณ์ที่มันไม่ดีที่มันเจอหนักๆติดๆกันก็อาจจะทำให้แบบดีขึ้น
อือฮึ
ก็ได้นะคะ เอาล่ะทุกคนได้ศัพท์ไปแล้วได้เที่ยวแล้วด้วยแต่ว่า
ได้สุภาษิตด้วย
ใช่สุภาษิตก็ได้ไปแล้วนะคะ ก็วันนี้เวลาของรายการของเราหมดแล้ว แต่ว่าถ้าใครยังอยากเรียนนะคะคำศัพท์ต่างๆ หรือว่าบทสนทนาในภาษามาเลเซียก็ติดตามรายการเราได้ในครั้งหน้านะคะ ใครที่อยากชมย้อนหลังเทปนี้หรือว่าเทปก่อนๆ อยากย้อนไปเรียนนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี นะคะ วันนี้อิงกี้กับอาจารย์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Jumpa lagi นะครับ
Jumpa lagi.